เทแป้งรอเลยค่ะไหนแป้งอยู่ไหนโอเค เดี๋ยว รู้ชะตากรรมใช่ไหมคะ มาเดี๋ยวพี่จัดให้นะคะ ปะกันเองค่ะ ปะนี้ก็ได้ให้หล่อที่สุด หนึ่ง โอ้โห โอ้โหนี่ปะแบบยิ้มน่ารัก
โอ้ยโย
ยิ้มยิ้มน่ารัก เวลาเหลือไหมคะเวลาเหลือไหมเวลาเหลือปะเสร็จหรือยัง ปะเสร็จหรือยังคะ โอ้โห ปะแบบใจเย็น นี่กำลังจะวาดแทททูบนหน้าแล้ว เฮ้ยยังไม่ได้แต่งงานสามจุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป้งเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งเหลือทำไงดีทำไงดีแป้งก็เหลือเวลาก็เหลือมาแฟนคลับมาสามคนมาเร็วมาเดี๋ยวเป็นเลือกเองเลยนะคะ